อีก200 เมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวามาสั่ง ไป โอ้น้ำก็มีจิ้มจุ่ม
ต่อสอบถาม
ต่อสามตรงนี้เลยอ่ะ ว้ายรถเป็นหลุมน้ำ
ดีครับ ไม่ได้จอง
ขอโทษค่ะ
ที่แล้ว
เอาไหม น้ำอ่ะ
ห้องน้ำอยู่นี่
สวนลุงไก่ เราเลยเขาโบกมือเราเหรอ จอดจอดจอด เรามาถึงแล้วลานลุงไก่ กรุณาอย่าปีนหรือขย่มต้นไม้ ตรงนี้ก็ได้นะป๋าอุ้ย เนี่ยต้นนี้ต้นไม้ไม่ใหญ่ มาแบบไม่ได้จอง ก็
คนไม่เยอะ
เดี๋ยวดูน้ำก่อนทำไมป๋ารู้ว่าคนไม่เยอะ
ฮะ
ทำไมป๋ารู้ว่าคนไม่เยอะ เออจริงแหละ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เราไปดูน้ำก่อน เราไปดูในน้ำเยอะไหม ปกติคนเยอะไหมอ่ะ หาข้อมูลมาดีหรือยัง ฮะ
ฮะ
หาข้อมูลมาดีหรือยัง
ก็เพิ่งดูใน YouTube เมื่อวาน
เออดูปุ๊บมาเลยอุ้ยเขาเอาหมาน้อยเข้ามาได้ด้วย นี่หมาเข้ามาได้ด้วย นี่ไง อ๋อ เฮ้ยน้ำก็น่าเล่นอยู่เด้ โอ้ตรงนี้หักแล้ว แต่น้ำมีน้อยนึง โอ้วันนี้แดดร้อนอ่ะ ไม่อยากนอนตรงนี้ มีส้มโอให้กินด้วย นี่น้ำอย่างนี้ก็น่าเล่นดีเนาะ น่านั่งดี ทำไมน้ำมันน้อยอ่ะ ที่เราไปเมื่อวานก่อนน้ำยังเยอะอยู่เลย มันสายเดียวกันไหมอ่ะ
คนละสายกัน
จริงเหรอ เอา มันก็เป็นคลองคือกัน มันคือคนละสาย
ฝั่งนู้นก็มี
ส่วนมากถ้าจะเอาวิวสวย นอนสบายก็ต้องเต็นท์พื้นน่ะเนาะ ถ้ารถเต็นท์ก็ ต้องทำใจ โอ้ ยังไม่ได้ที่ลง โอ้ยน่าสนุก <laughs> เย็นไหมคะ โอ้ยเนี่ยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแบ่งปันเพื่อนๆ ดูดิ โอ้โห <laughs> ไม่น่าเล่นน่ะ เนี่ยตรงนี้เหรอ
ดูดิค่ะ
ต้นทุเรียนอยู่ไหนเขาบอก ร้านนี้เหรอ โอเคนะคะ เราได้ที่แล้วตรงนี้เลยเนาะ เป็นแบบว่านอนใกล้ๆน้ำก็แต่น้ำไม่ไหลแต่ลงได้อยู่นะวันนี้ อู้แต่ว่ามันมีตะไคร่น้ำเยอะเหมือนกันแฮะ จะเล่นยังไง มีปลาด้วยแหละ น้ำใส อยู่แต่ว่าเป็นตะไคร่น้ำเยอะมาก เหนื่อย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  โอเค ไป เดี๋ยวเราไปถามพี่เขาว่า มีอาหารไหม มาแล้ว <laughs> ไปเอารถมา เดี๋ยวเราตั้งลำ ป้าต้องถอยแบบเนี้ย ถอยเข้ามา แถวนี้นะ เออ มาเลย โอเค คืน มา มา ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเที่ยวทั้งปีนะคะ เที่ยวทั่วไทยของเราวันนี้เรามาเที่ยวสวนลุงไก่นะคะ นครนายกใช่ไหมปะที่นี่นครนายกหรือสระบุรี
ไม่ใช่ต้นมะตูมหรือเปล่า
ไม่ใช่มะตูมมะตูมมีอย่างลูกแนวนี่
เหมือนกับมะตูมเลยอ่ะ
ไม่ใช่มะตูมมะตูมทำไมลูกเล็กมะตูมมันลูกใหญ่ไม่ใช่เนี่ย
ก็ดูไอ้เป็นกิน
มันเหมือนลูกไทร
ข้างข้าวกิน
ที่นี่จังหวัดอะไร สระบุรีหรือนครนายก
สระบุรี
สระบุรีเหรอเอ้าเราเลี้ยวเขาตรงนครนายกเด้
เขาก็แต่คนนั้นจะยัง ยังไปต้องไปอีก
เอาเหรอ โอ้ดิฉันงงค่ะ โอเค วันนี้เราจะนอนกันที่นี่นะคะ สวนลุงไก่ใช่ไหม สวนลุงไก่เนาะ มีอาหารตามสั่ง มีทุกอย่างสั่งได้ โอเคค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลงเต็นท์กันก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เที่ยวทั้งปีนะคะ นี่โต๊ะใหม่เขาเอาอีกแหละ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อนเลยอันดับแรก ป้าไปห้องน้ำก่อนนะ ป้าไปห้องน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันว่าสวยไหม ว้าวห้องอาบน้ำ ไปโทษค่ะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำสะอาดนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะ เพื่อความสะอาด จึ้งหนึ่ง อ๋อ มันจะอาบน้ำกับห้องส้วมในห้องเดียวกันใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ห้องอาบ ห้องนี้ห้องส้วม เดี๋ยวทดลองก่อน อันนี้ห้องส้วม นะคะ สะอาดนะกระเบื้องนู่นเลย ถือว่า สะอาดเลยล่ะค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute.
บรรยากาศยาม เย็นยามค่ำนะคะ ที่ไร่ลุงไก่ <laughs> ป๋าเราก็แอบหลับ กลางวันร้อนอยู่นะคะวันนี้ สบายเขาแหละ ให้เขาพักผ่อนให้เต็มที่ วันนี้น้ำไม่เยอะนะคะ แต่ก็พอได้เล่นเนาะ นี่นะคะ ยามเย็นๆ อากาศเริ่มเย็นแล้ว สบายแท้ๆ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ตกเย็นคนเริ่มเยอะเหมือนกันนะลานข้างใน ลานไปไกลไปถึงนู่น <laughs> แต่เดินไม่ไหว เล่นน้ำกัน เย้ย ถึง น้ำไม่เยอะแต่ก็พอได้เล่น ไว้เสียว นี่ <laughs> น้ำไหล เขาก็จะมีเป็นนี่ไงเป็นแอ่งนะน้องๆเล่นอ่องข้างบนแอ่งนั้นลึกอยู่นะ เขาก็ทำไว้เล่นเลย สนุกเขาแหละ อุ้ย ลื่นอ่ะ ไม่กลัว ไม่อยากไปแอ่งนู้นบ้าง <laughs> อยากไปตรงนู้น น้องเล่นมันมีเป็นแอ่งให้เล่นอยู่นะคะแต่ว่า น้ำมีน้อย
ใช่
นี่ตรงนี้น่าเล่น เนี่ยน้องเล่นตรงนี้ใสแหววเลย คนสวยขออนุญาตนะคะ <laughs> นิดนึง อุ้ยน้ำลึกกันหนูลองยืนได้ไหม
ดูเนี่ย
ข้างล่างลงได้ไหมคะหนูว่ายน้ำเป็นปะ ขึ้นเล่นกันเนาะ
ไปน้ำ
ฮะ อ๋อหนูลงได้เหรอ เว้ยเก่งจัง ลึกแค่ไหน
ประมาณ น่าจะเอว
แค่เอวเหรอ แต่น้ำใสมากเลยเนาะ
เราคือเป็นที่ ชา
ตอนนี้คนเริ่มเต็มลานแล้ว แต่ก็ไม่แน่นมาก สบายๆนะคะโอ้มีพระศรีบุรีด้วย อ่ะไป นี่ น้องเก่งมาก
ไม่ไหว
อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะน้องเก่งน้องฝึกมาแล้ว ว้าย
ทำได้
ว้ายน้ำใส
จริงๆถ้ามี หนูมีแว่นตาว่ายน้ำอ่ะ
อย่าแกล้งใช่ไหม โอ้น้องเก่งมากโอ้โห
ถ้าหนูมีแว่นตาว่ายน้ำมันจะดีมาก อันนี้ก็หายใจได้60 วิได้
เลอเก่งมาก
1 นาที
หนูเรียนว่ายน้ำมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช้ความควบคุมหัวใจ
เลอ
ป.3นี้เรียนว่ายน้ำมา
หนูเรียนว่ายน้ำแล้ว
30 วิยังไม่รอด 20 วิก็ยังไม่รอด10
โอ้โห
วิรอด
รอดเลยโอ้โหเก่งมากวันนี้เรามีเพื่อนแบบน่ารักมากเพื่อนเรา3คน <laughs> เพื่อนวัยใส
แนะนำว่าอย่าเรียนอนุบาลของอนุบาลอะ แค่ยืนแล้วก็ให้ขี่ตัวเนี้ย
เลอ
ให้เดินในน้ำอะ
เราไม่กล้าลงเรากลัวลื่นโอ้ยน้องเก่งมากเลยเรามีเพื่อนแล้วนะเนี่ย
มี หมา ลอยน้ำด้วยถ้าหมาลอยน้ำก็แค่อย่างเนี้ย เนี่ย
เออ เออ
ไอ้ยังไต่เลย
พอแล ว โอเค ให้ดู ไม่ให้250 บาท ขณะนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ตอนเช้าว่าจะไปรีวิว <laughs> สถานที่ให้ดูตอนเช้าจะบอกว่าหลับนอนแบบหลับยาวเลยค่ะ อากาศเย็นสบายมากเนาะ ถึงฝนไม่ตกนะ เมื่อคืนฝนน่าจะตกโดยรอบ เมื่อคืนเรากางเต็นท์กันตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็น ให้สำหรับ รถแบบรถตู้รถบ้าน ที่นอนบนรถอ่ะเขาจะเน้นเป็นลานนี้นะคะ ส่วนลานทางนี้ก็จะเป็นเต็นท์พื้นนะคะ นี่ หญ้าเขียวแบบสวยมาก ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ไกลมาก พื้นที่กว้างนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเงียบสงบใครที่ต้องการพักผ่อนนะคะ นู่นยาวไปถึงนู่นแล้วเขาก็จะมีห้องพักด้วย ก็เดินไปไกล นิดนึง <laughs> แต่ก็ไม่ไกลมากนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ อันนี้ของเราเก็บเสร็จแล้ว รอป๋าอาบน้ำอยู่นะคะ ถ้าตรงนี้ก็จอดรถ นอนได้เลยนะคะ แล้วก็วิวเป็นธารน้ำนี่แหละ แต่ว่าช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีนะคะ มันน่าจะเป็นลำธารเล็กเนาะน้ำไม่ค่อยมี แต่ถ้าช่วงน้ำมีก็สวยนะ ดูห้องน้ำสะอาดมากนะคะ มีห้องอาบน้ำ ห้อง ชักโครกแบบสะอาด ถือว่าสะอาดเลยนะคะ ส่งค่ากางเต็นท์ก็200นะคะ อันนี้ก็200ต่อคืนต่อคนนะคะ นี่เพื่อนๆของเราเขาก็เริ่มเก็บกันแล้ว ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ห้องน้ำสะอาดตรงลานตรงนี้ก็กางได้นะคะลานนี้ อันนี้ริมน้ำหมดเลย แต่ตรงนี้จะไม่ริมน้ำนะคะ แต่ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่เย็นสบาย มีห้องน้ำคนพิการด้วย โอ้ มีห้องน้ำผู้สูงอายุหรือพิการนะคะ ที่ใช้รถเข็น น่ารักมาก ทางไปไหนเนาะ โอ้ยลานตรงนี้แบบเย็นมากอันนู้นก็เป็นห้องน้ำอีกนะคะก็ พื้นที่เขาจะแบบลึกๆ นี่ตรงนี้เย็น เย็นมาก แล้วก็มีบ้านพักนะคะมีบ้านพัก คืนเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ไปถามเอาในเพจนะคะ ลานกลางเต็นท์นะคะสวนลุงไก่นะคะก็พี่เขาเก็บเต็นท์เองเก่งจัง นี่อันนี้ก็เป็นลานจอดรถแล้วก็มีสนามหญ้านะคะให้กลางนะคะนี่ก็โอเคนะคะไม่รบกวนกัน ลานร่มรื่นมากค่ะอากาศไม่ชื้นเนาะวันนี้มา แต่ก็ไม่ร้อนมากก็มีลมเรื่อยๆนะคะมีลมเรื่อยๆแต่ถามว่าตอน เย็นตอนเช้านี่ โอ้อากาศได้เลยได้เลยแล้วหลับยาวหลับสนิทคือเงียบค่ะถ้าพูดถึงการพักผ่อนที่ใครที่อยากบอกว่าอยากพักผ่อนแบบจริงๆที่ไม่มาปาร์ตี้สังสรรค์นะแนะนำเลยนะคะที่นี่สวนลุงไก่นะคะ เงียบปิด ไปแล้ว เราจะไปดูกัน อันนี้นะคะลานนี้ก็หน้ากลางนะคะ นี่เลยโอ้ยป่าหญ้าเขียวสวนส้มโอ นี่เดี๋ยวดูน้ำก่อนตรงนี้มีน้ำให้เล่นไหม จะบอกว่าอ้วนมากเลยตั้งแต่แคมปิ้งมาเนี่ยกิน อ๋อ น้ำไหลเล็กๆเหมือนกัน โอ้ถ้าเวลาน้ำเต็มคงจะสวยน่าดู ฝั่งนู้นก็อีกลานหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ นี่ ลานเขียวๆวันนี้ไม่ค่อยมีแดด ร้อนนิดหน่อยนะคะร้อนนิดหน่อย แล้วก็ไม่ร้อนมาก บรรยากาศโดยรวมแล้วดีค่ะก็คือนอนหลับสบายนะคะหลับตื่นสายปกตินุชจะไม่เคยตื่นสายนะมากางเต็นท์นะคือ เพราะว่าถ้าไปร้านที่คนเยอะๆน่ะพอเขาตื่นเราก็ตื่นพอเขาเก็บเราก็เก็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่สบายๆเพราะว่าทุกคนคือมาพักผ่อนนะคะได้นอนเต็มอิ่มเลยที่นี่บอกเลย ได้นอนเต็มอิ่ม ได้แบบแล้วก็บอกว่าอาหารตามสั่งเขาอร่อยมากแต่ไม่ใช่เป็นที่ร้านทำนะคะก็คือสั่งตามร้านเขาจะมี ร้านค้ามาแปะป้ายไว้เนาะแล้วก็โทรสั่งอร่อยนะคะทุกคนตอนแรกว่าจะชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพราะว่า น้องเจ้าของ ร้านเขาอะนะคะบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยกินไม่ไหวค่ะทุกคนอิ่มมากแล้ว250 บาทคือได้เยอะมากอาหารตามสั่งนะคะ ตอนนี้รอป๋า รอป๋าเรา นี่หมูกระทะ นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ช่องเที่ยวทั้งปีวันนี้คงต้องลาไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ ขาดตกบกพร่องสิ่งใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ เรารีวิวกันตามแบบว่าธรรมชาติจริงๆนะคะ ก็คือเราไปตรงไหนเราก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปด้วยนะคะ ดีไม่ดียังไงก็แนะนำกันมาติชมกันมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ใครที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วขอให้รวยๆนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่ติดตามและอยู่ด้วยกันมานะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ นี่ไงสวนลุงไก่แคมปิ้งนะคะโอ้มองไม่เห็น เป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีร้านขายของขายไม่แพงนะคะ ราคาปกติ อร่อยมากเบียร์เย็นเจี๊ยบ <laughs> ขอบคุณค่ะ ใจดีนะคะ เจ้าของร้านที่นี่ใจดีมากนะคะ ใจดีทุกคนแล้วต้อนรับดูแลอย่างดีเลย แล้วก็บอกเลยนะคะว่า ลูกสาวเขาสวยมากนะคะ ลูกสาวสวยนิสัยดีนะคะ นิสัยดีต้อนรับดีโอ้โหคนรวยอ่ะเขาใจดีอย่างนี้นี่เองเอาละค่ะถึงเวลาที่เราจะลากันจริงๆแล้วป๋าเราไปอาบน้ำยังไม่เสร็จนะก็ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ กับเที่ยวทั้งปีนะคะ เที่ยวทั่วไทยนะคะ เที่ยวทั่วไทยเที่ยวทั้งปีของเรานะคะ ฝากไว้ด้วยเนาะอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าต้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ